No, you'll never be alone. When darkness comes, I'll light the night with stars. Hear the whispers in the
เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้อยู่ในเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามานะครับผมเป็น อ่าตู้ที่มีตัวใหม่เข้ามาเลยครับผมก็เป็นตัวใหม่เข้ามาแต่ตัวพวกนี้ไม่ใช่ตัว limited นะ เป็นตัวที่สามารถหาได้จากกาชาทั่วไปนะครับผม อ่ะเราไปดูกันเลยว่าตู้เนี้ยมีอะไรบ้างมีตัวไหนบ้างเข้ามา อืมสำหรับผมนะมองว่าเนี่ยเนี่ยตู้เนี้ย ตู้กาชาพายุแห่งสงครามนะครับผมมีสามตัวเข้ามาใหม่นะเป็น มีกิมจอสีเขียวนะครับผมแล้วก็อิกาคุสีฟ้า แล้วก็มีเอโดราโดนะครับผมสีส้มนั่นเองครับผม ผมมองว่าตัวละครที่เป็นตัวที่หาได้จากกาชาทั่วไปเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่เล่นมานานแล้วหรือมีเพชรจำกัดแล้วเนี่ยผมมองว่ามัน ไม่จำเป็นต้องเปิดหาจากการใช้เพชรก็ได้ครับผมหาเราสามารถฟาร์ม ฟาร์มตัวกาชาจากไอเนี้ย ไอพวกตัวลุงตัวขาวเนี่ยจากกิจกรรมเนี่ยเนี่ยกิจกรรมที่อันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เหมือนกันเนี่ยกิจกรรมลงดันเห็นไหม อืม เนี่ยแล้วก็ฟาร์มจากไอเนี่ยเอาไว้เปิด มันก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่ก็ถ้าเพชรเหลือๆก็เปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูรีวิวให้ดูว่า ตัวหน้าตู้สามตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้าง เริ่มจากกิมจอก่อนเลยนะ อืม กิมจอเนี่ยเป็นสังสังกัดอารันคาเอสปาด้านะครับเป็นสังหารฮอนโลนะ อืมดูแล skill link เมื่อพลังเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ skill link ตัวนี้แบบ ใช้ยากนิดนึงนะครับผมเป็น skill link ที่ต้อง ต้องเลือดอะเลือดต้องเต็มตลอดอะถึงจะแสดงผลบวกพลังโจมตี ยี่สิบห้า แสดงว่าเราจะต้องเลือดไม่ลดเลยนะครับผมซึ่งจะเล่นยากมากมันเป็นไปยากนะครับผมเพราะว่าเวลาเราลงดันใช่ปะ ยังไงมันก็ต้องโดนมอนสกิดสักทีแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ skill link ตัวนี้น่าจะใช้ยากนะครับ สำหรับกิมจอเนี่ยเป็นสาย skill ตีระยะใกล้นะนั่นเองครับผม อืมสีแดงตีระยะใกล้นะไม่มีสถานะด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวดู skill ability กันก่อน เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ สี่สิบ อืมเพิ่มความเสียหายโจมตีแรง สี่สิบ เยอะอยู่นะเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย หกสิบทุกท่าโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดอืมอันนี้เป็น skill link นะ นี่เพิ่มความเสียหาย โจมตีแรงของอลันคาธาตุทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเนี้ยถ้าเอาไปลง co-op น้ำหอมกับเพื่อนใช่ปะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพราะว่ามีเงื่อนไขต้องว่าต้องเป็นสังกัดอลันคาสีเขียวเหมือนกันเท่านั้นนะครับ ซึ่งสังกัดอลันคาสีเขียวนี่มันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ โอ้ยมันก็ใช้ยากนิดนึงอ่ะ อืมจำนวนฉุกเฉินใช่ไหม มันก็ดูเฉยๆนะ ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ไม่ว้าวมากอ่ะ สำหรับตัวเข้ามาใหม่นะ อืม เราไปดู skill กันก่อน เป็นไงบ้าง เฮ้ย กดผิด ต้องทดลอง ไปลองดูก่อนว่า skill มันจะโอเคหรือเปล่านะ บางทีเราอ่าน skill เนี่ย ไม่ ไม่เท่าไหร่ เราต้องลองเล่นเองว่ามันโอเคแค่ไหน อืม ไหนลองดูดิ โอ้ย โอ้ ไม่กว้างอ่ะ โอ้ อันนี้ทั้งหน้าจออยู่ โอเค โอ้ มันไม่กว้างอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนลูกตุ๊ก มัน มันเป็นลูก ลูกกลวยออกไปอ่ะ อืม เดี๋ยวขอดูถ้าไม่ตาย โอ้ โอ้ มันแบบ มันไม่ว้าวอ่ะ ไม่มียกเลิกการ์ด แต่ใช้ skill ก็ มันเน้นใช้ skill นะ ไม่เป็นไร โอ้ มันแบบ มันเฉยๆ <laughs> เอาจริงๆมันสีเขียวนี่มันมีตัวที่เทพเยอะอยู่แล้ว อย่าง อูริวอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้อะไรอ่ะ เยอะแยะไปหมดอ่ะ สีเขียวอ่ะ อืม มันไม่ได้ว้าวมากอ่ะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันนะ อิคาคุ อืม เราดูอิคาคุบ้างนะ ตัวใหม่มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เนาะ อิคาคุเนี่ยเป็นตัวตีระยะใกล้นะครับ เป็นตัวตีระยะใกล้ตีโจมตีปกตินะ อืม สังกัดยมทูต สังหารฮอนโลนะครับ อ๋อ มี skill link ลดความเสี่ยงที่ได้รับ อืม ตัวนี้เอาเป็นลิงก์กันนั้นได้ เอาไปลิงก์แชทฟ้า เอาลง arena ได้นะ อืม status โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บก็ไม่ได้เยอะเลย ตัวใหม่นะมั้ง อืม ไม่มีสถานะด้วย อ๋อ แต่มีท่าเสริมพลังด้วยนะ อืม มีท่าเสริมพลัง buff โจมตีให้ตัวเอง skill อาร์ บี มีเพิ่มโจมตีปกติ สี่สิบ ความเสี่ยงโจมตีแรง สามสิบ ลดความเสี่ยงที่ได้รับ อืม อ๋อ มีตายเกิดด้วย ตายเกิดหนึ่งครั้ง โอ้ ลดสถานะอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโจมตี ยืดท่าเสริมพลัง super armor ด้วย อืม มันเหมือนจะอวยไปทาง arena หรือเปล่านะ ตัวนี้ skill แต่มัน มันไม่ มันไม่ได้หรอกลง arena เพราะว่า meta มันเป็นพวก พวกอมตะซะส่วนใหญ่อะ อย่างอะไรนะ จุกแจมอย่างเงี้ย เราเน้นแบบถึกๆอ่ะ ไอตัวนี้ลงไปแป๊บๆตายแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไปลองดู skill กันบ้างว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ตัวใหม่ทำไมมันออกมาไม่ว้าวเลยนะ เป็นตัวปกติถ้าจะทำพิเศษหน่อยมันก็คงแบบ ตัวนิยมนิยายก็คงหากินไม่ได้หรอก <laughs> ผมรับละสี่ โอ้แบบ ไม่ได้มีอะไรเลยอะ เฉยๆมากแล้วดูดิ โอ้ย ดูสิ โอ้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีทะลุไม่มียกเลิกกาดด้วยนะ โอ้โห อีกรอบ ตัวตีปกติเนี่ยควรจะมียกเลิกการ์ดศัตรูนะ ถึงจะโอเค มากๆเลยยิ่งเป็นตัวใหม่อะ แต่นี่ไม่มีเลยอะ มันไม่ว้าวอะครับแบบ เฉยๆเอา จริงผมแบบถึงผมเล่นใหม่ผมก็ไม่เปิดนะรีใหม่ผมก็ไม่เปิดหรอกตู้นะ ดูนี้ เอลดาโด เอโดราโด สังกัดอลันคาโอ้โหสังหารมนุษย์อ่ะ ผู้สังหารมนุษย์อ่ะมันใช้แบบ ไม่โอ้โหใช้เฉพาะทางมากบอกเลยน่าจะเป็น quest guild หรือเปล่า เอาจริงน่าจะเป็น quest guild แหละเอาจริงมีแค่นี้ <laughs> เป็นตัวใช้ skill นะ เป็นตัวใช้ skill ระยะใกล้ ลักษณะโตลดอุทานโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เออเยอะอยู่เยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ตัวใหม่นะ มาดู skill อ๋อมีสถานะไฟลวกด้วยนะ ทุก skill เลย เพิ่มความเสี่ยงโจมตีปกติ ยี่สิบ ลดจากไอ้สองตัวเมื่อกี้เลยเหลือแค่ ยี่สิบ เอง ตีแรง ยี่สิบ ถ้าไม่ตาย สี่สิบ ลดอุทาสิบสอง เพิ่มวิโจมตีแรง เพิ่มติดสถานะแค่สองวิเองนะ อ๋อ นี่ไง skill เหมือนปู่เลยที่ว่าถ้าติดไฟลวกปุ๊บตีตีแรงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ๋อมียกเลิกการ์ดด้วยนะ แต่โอ้โหแต่ถ้ามันเป็นสังหารอย่างอื่นมันจะโอเคนะตัวเนี้ย มันเป็นสังหารมนุษย์อ่ะ นี่เคแลบเขาต้องการอะไรนะ เขาออกตัวละครมานี่เน้นไอ้เฉพาะกิจกรรมหรือเฉพาะทางแน่ๆเลย ผมมองว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นพวก ไอ้ตัวสามตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบคูณโบนัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นตัวพวกคูณโบนัสใน raid boss หรือใน quest guild อะไรอย่างเงี้ยแหละ เคแลบจะออกมาประมาณโอ้โห skill กว้างนะตัวนี้ โอ้ยมันมันเอาเรื่องกว่าสามตัวเมื่อกี้อ่ะ ไอ้สองตัวเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยไม่เท่าไหร่แต่มันไม่กว้างมากอันนี้เป็นลูกแบบไปข้างหน้า มาดู บึ้มโอ้โหโอเคนะ โอ้ติดไฟลวกแรงมากเลย โอ้มอันนี้นะ อืมก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้รู้สึกว่าจะโอเคสุดเลย เท่าที่ดูเนาะ แต่มันช้าๆไงไม่รู้อ่ะ อืม โอ้มันมันไม่ว้าวอะครับผม สำหรับผมมาผมไม่แนะนำให้เปิดนะตัวเนี้ย อืมเอาแบบเราฟาร์มกิจกรรมแล้วเปิดไปเรื่อยมันก็มีโอกาสออกมากกว่านะครับเอาเก็บเพชรไว้เปิดตัวแบบนิยมนิยายหรือแบบตู้พันปีที่เข้ามาอีกทีหรือไม่ก็ตัวใหม่ครับเพราะว่ามันต้องมีแหละ ใกล้ๆเนี่ยอาจจะทำตัวใหม่พันปีออกมาอีกแล้ว <laughs> ไม่นานหรอก มาเรื่อยนะครับผม อ๋อนี่เราไปดูกิจกรรมมาใหม่อันนี้เป็นกิจกรรมฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมนี้เพื่อนๆควรเก็บนะ เพราะว่าเนี่ย เก็บประมาณสองล้านก็ได้สองล้านมันจะได้การันตีห้าดาว ยังไงก็ได้ห้าดาวหนึ่งใบนะ ห้าล้านใช่ไหมอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ห้าล้านสองล้าน เนี่ยสองล้าน สองล้านเนี่ยจะได้การันตีห้าดาวเปิดหนึ่งใบนะทุกๆอีเวนต์เลยมันจะมาแบบ ต่อเนื่องกันเรื่อยๆประมาณสิบ สิบกว่าวันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ สำหรับตัวคูณโบนัสของครั้งนี้ก็จะเป็นเนี่ยไอ้น่าจะเป็นสามตู้นี่แหละไอ้สามตัวหน้าตู้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มีแค่ร้อยแค่บวกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วครับ เนี่ยผมมีห้าสิบเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มให้ถึงแบบ แค่สองล้านก็พอนะไม่เน้นฟาร์มเยอะละเอาแค่ ใบห้าดาวตัวหนึ่งพอ เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องเปิดหาโบนัสก็ได้เพราะว่าไอ้สามตัวนี้มันมันเฉยๆอะครับ เอาจริงเอาไปก็ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ไม่รู้จะเปิดไปทำไม อืม เนี่ยกิจกรรมนี้ก็ควรฟาร์มนะครับฟาร์มทุกอีเวนต์แหละเราก็จะได้อย่างน้อยนะห้าห้าดาวหนึ่งตัวนะ เผลอๆก็อาจจะได้สามตัวเนี่ยอาจจะได้ตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ อืมเราไม่จำเป็นต้อง อ๋อนี่กิจกรรมใหม่เข้ามา กิจกรรม ใครปรากฏอ๋อ อ๋อโหวตโหวตตัวละครหกตัวนะครับ อ๋อมันจะมีกิจกรรมให้เราโหวตนะ โหวตโหวตตัวละครหกตัว ถ้าตัวไหนได้โหวตเยอะสุดอ่ะมันจะเป็นตัวไฮไลท์ในตู้ต่อไปนะเออดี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 เดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้วว่ามันมีตัวไหนบ้าง อืม โอเคเลยนะกิจกรรมโหวตตัวละคร แล้วก็มีอะไรนี่ raid boss ใช่ไหมนี่ไง raid boss อ๋อนี่กาชาฟรีใช่กาชาฟรีก็รีนะวันนี้ก็รีละ นึกว่า raid boss raid boss มาอย่างวะ อ๋อนี่ไง raid boss มาแล้วอ๋อนี่กิจกรรม raid boss คาราคิเคนปาจิ อืมมาละ ยังไงมันจะจัดไปเรื่อยนะตามธาตุ แต่ละวันนะครับ อ๋อมีตัวโบนัสนี่ไงจากตู้เดิม ไอ้ตู้ปู่ นี่ไงตัวละครเพิ่มโบนัสจริงๆอะเห็นไหมเพิ่มอันนี้เพิ่มสองนะอันนี้เพิ่มหนึ่งจุดห้า สำหรับเพื่อนๆที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดหาก็ได้ไอ้สองตัวนี้ สามตัวนี้แหละโอ้จริงได้มันจะเป็นตัวพวกคุณเลยนะ ไอ้สามตัวนี้มันทำมาเพื่อแบบเหมือนเหมาะสำหรับกิจกรรมอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าสามตัวนี้ผมมองว่ามันเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ อืม เดี๋ยวผมมีเพชรอยู่สามร้อยอ๋อใช่ใช่นี่ไงผมยังเหลือการันตีนี่อยู่นะตู้นี้อยู่ ลองเปิดดูว่าผมจะได้หรือเปล่า ตู้ไอตัวฟาร์มน้ำหอมเนี่ยไปกันเลยครับ เป็นตู้นี้เหนื่อยใจสักที มาเถอะ ขอใครว่าไอ้ลิลูกะแล้วกัน ลิลูกะมา มา มา ข้าสอนให้รู้ว่าคำว่าพลังมันหมายถึงแบบไหน โอ้โห ไอ้เซนโอ้ยตัวนี้กูมีเยอะแล้ว What the fuck? ตามมารยาทมันจะเป็นสิ่งที่โอ้ยไม่ใช่หรอกทุกคน โอ้ ทำไมมันโอ้ย แตก เออดีใจว่ะ โอ้ย มาตัวสุดท้ายโอ้นึกว่าจะไม่ได้ได้หนึ่งตัวแล้วตอนนี้มีกี่ตัวแล้ววะ เหลือลิลูกะตัวเดียวนะนี่เลยห้าสิบใส่ไปอีกโลดเลยครับจวด ไม่รีรอแล้วครับ โอ้โหอย่างนี้เงียบเลย ปฏิเสธเดี๋ยวปฏิเสธกูแล้ว ไม่น่าเลย เนี่ยบอกเลยครับอย่าโลภ ไม่เป็นไรครับเราโอ้ยดวงดีบ้างแล้วกู ขออวดเพื่อนๆหน่อยเถอะวะ นี่ ตัวฟาร์มน้ำหอมผม ไหนวะ ไหนวะสี สีม่วงไม่ใช่เหรอ นี่ ชินจิก็เปิดได้แล้วนะเพื่อนๆอยากจะขิงหน่อยว่างั้นเถอะ นี่ได้ตัวฟาร์มน้ำหอมสามตัวอะไรก็เหลือตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อยากจะหานี่ไอ้พวกนี้เป็นตัวฟาร์มน้ำหอมหมดเลยครับตัวเพิ่มเพิ่มเพิ่มดอกน้ำหอมหมดเลย ไอดีนี้ถือว่าโอเคแล้วแหละโอ้โหแต่เคสที่หมดละเอาจริง <laughs> โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ